กัลปพฤกษ์ ชื่อวิทยาศาสตร์ Cassia bakeriana Craib ชื่อสามัญ Pink shower Wishing tree ชื่ออื่น กานายชัยพฤกษ์ วงศ์ FABACEAE ลักษณะทางพฤกษศาสตร์ ต้น ไม้ต้นขนาดกลางสูง 4-15 เมตร เปลือกต้นสีเทา ใบประกอบแบบขนนกปลายคู่เรียงตรงข้ามใบประดับเล็ก รูปไข่แกมรูปรีถึงรูปขอบขนานกว้าง 2-3.5 เซนติเมตร ยาว 3.5-8 เซนติเมตร ปลายค่อนข้างแหลมโคนมนขอบเรียบ แผ่นใบด้านบนและหลังใบมีขนสั้นปกคลุม มีดอกช่อดอกแบบช่อกระจะโดยออกตามปลายกิ่งสีดอกสีชมพู เปลี่ยนเป็นสีขาวเมื่อใกล้โรยกลีบเลี้ยงรูปใบหอก5กลีบ กลีบดอก5กลีบสีชมพูอ่อนถึงขาว เกสรเพศผู้10เกสร รังไข่อยู่เหนือวงกลีบรูปแคบผลรูปทรงกระบอกแคบยาวมีขนนุ่มสีเทาหนาแน่นเมล็ดค่อนข้างกลมสีน้ำตาลเป็นมันมี 30-40 เมล็ด ข้อมูลทั่วไป ในประเทศไทยพบตามป่าเบญจพรรณและป่าผลัดใบ ทางภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและตะวันออกในต่างประเทศพบที่เมียนมา การปลูกเลี้ยงและการใช้ประโยชน์ การปลูกเลี้ยง ดินทุกชนิด ต้องการน้ำปานกลางชอบแดดจัดจะออกดอกช่วงเดือนธันวาคมถึงเดือนพฤษภาคม การขยายพันธุ์ เพาะเมล็ดตอนกิ่ง การใช้ประโยชน์ ปลูกเป็นไม้ประดับ